ชาวบ้านที่จังหวัดกระบี่ร้องเรียนผ่านสำนักข่าวไทยกรณีพบการลักลอบเข้าไปตัดไม้หวงห้ามภายในป่าชุมชนผืนใหญ่ของภาคใต้ เพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเร่งหาตัวผู้บุกรุกป่ามาดำเนินคดี ติดตามจากรายงานของคุณเพลินพิชชูเสนค่ะ
ไม้พยอมอายุหลายร้อยปี ซึ่งมีขนาดความยาวราว 30 เมตรต้นนี้ค่ะ เป็นหนึ่งในจำนวนหลายหลายต้นที่พบว่ามีการแอบลักลอบเข้ามาตัด ภายในป่าเฉลิมพระเกียรติชุมชนบ้านทุ่งสูงจังหวัดกระบี่ค่ะ ซึ่งหากไม้เหล่านี้นำไปแปรรูปแล้วเสร็จคาดว่าจะมีมูลค่านับล้านบาททีเดียวค่ะ
ชาวบ้านหมู่ที่ 4 ตำบลเขาใหญ่ อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ นำทีมข่าวสำนักข่าวไทย ลงพื้นที่ที่พบมีการแอบลักลอบตัดโค่นต้นไม้ใหญ่ ภายในป่าชุมชนบ้านทุ่งสูง ป่าเฉลิมพระเกียรติผืนใหญ่ของภาคใต้ พบไม้พยอม ไม้กระบาก ไม้ยูง และไม้ยางในสภาพล้ม บางส่วนยังอยู่ในป่าลึก ขณะที่บางส่วนมีการตัดเลื่อยออกเป็นท่อนเพื่อรอการขนย้ายต่อ โดยรองประธานป่าชุมชนบ้านทุ่งสูงระบุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนับเป็นครั้งแรกในรอบ 14 ปี เพราะที่ผ่านมาชาวบ้านต่างยึดในคำปฏิญาณตนที่ให้ไว้ต่อหน้าพระพักตร์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในโอกาสเสด็จมาทรงปลูกต้นยางในป่าชุมชนแห่งนี้เมื่อปี 2544
เพราะเราได้ สัญญาไว้แล้ว ต่อหน้าพระพักตร์ของ สมเด็จพระบรมราชินีนาถที่ตอนที่แกเสด็จมาที่พื้นที่ป่านี้นะครับ ทุกคนจะต้องปกป้องไว้ด้วยชีวิตครับ
ทางด้านของผู้อำนวยการส่วนป่าชุมชนจังหวัดกระบี่เปิดเผยว่าหลังได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้าน ทางป่าไม้ได้เข้าตรวจสอบและแจ้งความไว้แล้ว เบื้องต้นสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นบุคคลที่คุ้นเคยรู้เห็นกับคนในชุมชน อาศัยช่วงจังหวะในคืนวันฝนตกหนักเข้าไปก่อเหตุ รวมถึงยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่า มีความเป็นไปได้ที่การลักลอบตัดไม้รอบนี้ หวังผลไปถึงการเตรียมบุกรุกแผ้วถางที่ ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบเพื่อความแน่ชัดอีกครั้ง
แต่เขาลักลอบตัดคือเรียกโดยความมักง่ายนะฮะคือพื้นที่ที่เกิดเหตุมันอยู่ ขอบแปลงป่าชุมชนนะครับการตัดไม้ที่ยืนต้นมาใช้นี่นะฮะถึงจะผ่านเป็นรูปของคณะกรรมการก็ตามนะครับก็ไม่มีกฎหมายรองรับอยู่
สำหรับป่าชุมชนบ้านทุ่งสูงจังหวัดกระบี่มีเนื้อที่ทั้งหมด 7,000 ไร่ เป็นป่าที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ด้วยพันไม้สมุนไพรและสัตว์ป่าหายากหลายชนิด เป็นแหล่งเรียนรู้แก่นักเรียนนักศึกษาทั้งในและต่างประเทศ เคยได้รับรางวัลป่าชุมชนดีเด่นระดับภาคใต้ปี 2553 การรวมตัวกันของชาวบ้านเพื่อตรวจสอบหาผู้ลักลอบตัดไม้มาลงโทษครั้งนี้ จึงเป็นการทำหน้าที่ครั้งสำคัญเพื่อปกป้องผืนป่าให้อยู่ร่วมกับคนในชุมชนได้อย่างยั่งยืน เพลินพิษชูเสนสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน